3 2
ตอนนี้ค่ะจีอยู่ที่สนามแข่งรถสปีดเวย์ค่ะ ที่ปทุมธานีนั่นเองค่ะ พาทุกท่านค่ะมาอยู่กันในบูธแรกกันเลยกับบูธ JPX ค่ะนี่ด้านหลังของเราค่ะ อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆจาก JPX นั่นเองไม่ว่าจะเป็นค่ะ พัดลมค่ะ ขนาด 20 นิ้วนี่ที่ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,199 บาทค่ะ แล้วก็มีแอร์แคมปิ้งด้วยนี่อ้าวอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แอร์แคมปิ้งจาก JPX ค่ะ รุ่นนี้ก็ราคามี 2 ราคานะ 9,900 บาทกับ 13,900 บาท เป็นราคาพิเศษนั่นเองค่ะ นี่แล้วก็นี่เรามาตรีมแคมปิ้งแบบนี้ค่ะ เราก็บอกได้เลยว่ามันดีมากนี่แล้วก็ลมแรงมาก ๆ ด้วยในราคา 1,199 บาท ขนาด 20 นิ้วที่บอกเลยว่าเบอร์ 3 นี่เย็นไปถึงด้านนู้นเลยนะอาจจะประมาณเมตร 2 เมตรเลยก็ว่าได้อะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะ อันนี้ถือว่าใช้งานแคมปิ้งได้สะดวกด้วยค่ะ กับ JPX นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครพลาดคลิปนี้ไปหรือว่าหาไม่เจออยากได้อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ จาก JPX สามารถติดต่อกับทาง partner เราได้ค่ะ กับทาง Northway นั่นเองนี่แล้วก็ด้านหลังของเราค่ะนี่จะบอกว่ามีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานอีกด้วย แล้วก็จัดแสดงตรงนี้ด้านนี้เลยค่ะ
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวครับบอกเลย